อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดทั่วประเทศไทยกับ วี เจ ครีมนะคะ กับจาม Breaking News ค่ะ ล่าสุดนะคะท่านนายกรัฐมนตรีมีการออกมาแถลงข่าวนะคะหลังจากที่ไม่ได้มีการแถลงตั้งแต่การประกาศพรกฉุกเฉินแล้วนะคะเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะมีการแถลงภายหลังจากการประชุมกับคณะรัฐมนตรีบอกว่ารัฐบาลมีความจำเป็นในการตัดสินใจที่จะหยุดบริการเอออันนี้เป็นการอาจนะคะเขาบอกว่าอาจจะตัดสินใจหยุดบริการเดินทางโดยรถสาธารณะทั้งรถประจำทางรถไฟฟ้าหากการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังไม่ลดลงอีกทั้งยังยอมรับนะคะว่ามาถึงตอนนี้ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะสามารถยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าพรกฉุกเฉินได้เมื่อใดส่วนการเดินทางกลับมาของคนไทยในต่างประเทศนะคะทุกคนต้องถูกกักตัวทั้งหมดรวมไปถึงมีการเน้นย้ำเรื่องของการทำบุญใส่บาตรการสวดมนต์ก็ขอให้มีมาตรการจำกัดจำนวนคนแล้วก็ออกมาวิงวอนนะคะบอกว่าทุกหน่วยงานขอให้ช่วยการหามาตรการของตนเองเพื่อรองรับนโยบายหลักของรัฐบาลด้วย ขณะที่ฝ่ายปกครองและก็สาธารณสุขจังหวัดสระแก้วนะคะเตรียมพื้นที่รับการกักตัวคนไทยที่เข้าไปทำงานในบ่อนปอยเปตฝั่งประเทศกัมพูชาจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบคนที่กำหนดจะเดินทางกลับเข้าไทยในวันนี้เป็นวันแรกนะคะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองด่านผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดสระแก้วมีการเตรียมพื้นที่เพื่อคัดกรองคนไทยจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบคนที่ไปทำงานในบ่อนคาสิโนนะคะปอยเปตกัมพูชาแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยเพราะว่ามีการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเจ้าหน้าที่นะคะมีการแจ้งมาบอกว่าทันทีที่มาถึงเจ้าหน้าที่หน่วยควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศจะเข้าตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและดำเนินการตามกระบวนการตรวจสอบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หากพบว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือว่าต้องสงสัยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงโรงพยาบาลอรัญญประเทศทันที ส่วนผู้ที่ไม่พบอาการต้องสงสัยนะคะหากมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดสระแก้วจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในแต่ละอำเภอมารับตัวไปกักไว้ที่สถานที่ที่เตรียมไว้เป็นเวลา สิบสี่ วันเช่นเดียวกับผู้ที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดอื่นจะมีการประสานไปยังฝ่ายปกครองในจังหวัดนั้นๆให้รับตัวไปดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคเช่นกันครั้งหน้าจะมีอะไรให้ติดตามติดตามได้ที่เพจจามค่ะ ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ